ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวงกันแบบ random นะครับ ซึ่งเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้เลยตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คุณกำลังจะเจอรักแท้และความโชคดีเข้ามาพร้อมๆกันน่าสนใจมากเลยนะครับ วันนี้นะครับ คุณกำลังจะเจอรักแท้และความโชคดีเข้ามาพร้อม ๆ กันเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับนะทำใจสบายๆนะ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้ The High Priestess ราชินีพระจันทร์หรือนักบวชหญิงแล้วแต่จะเรียกนะครับ10ไม้เท้า Ten of Wands รักแท้โชคดีกำลังมา เดี๋ยวมาดูกัน ใบแรกก็มีเสน่ห์เลย The Hierophant โอ้โห พรหมลิขิตบุญจัดสรรแบบนี้ บุญสัมพันธ์ไม่ธรรมดาแล้ว The Hierophant มาไม่ธรรมดาแน่นอน บุญจัดสรรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำมาให้นะครับ5ดาบ Five of Swords อะไรที่เป็นภาระที่ไม่จำเป็นปล่อยวางได้จะดีมากเลยนะ ฮะ แล้วก็ โอ้ Six of Pentacles 6เหรียญ ยิ่งทำบุญยิ่งดี ยิ่งทำสิ่งดีๆ ยิ่งได้รับผลเรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้อะ หรือแม้แต่ว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามาเป็นสายบุญก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ โอ้โห ชัดๆ ไม่ต้องสงสัย1ถ้วย Ace of Cups มิตรใหม่มิตรภาพครั้งใหม่รักครั้งใหม่มาแน่แน่1ถ้วยขนาดนี้นะ เดี๋ยวมาดูใบขยายกันต่อไปสิ โอ้โห ราชินีไม้เท้า Queen of Wands เขาจะยกย่องคุณมาก เขาเชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาเลยนะครับ คนที่จะเข้ามาคนนี้นะครับ รักแท้ของคุณที่มาพร้อมโชคดีด้วยสุดยอด โชคดีจริงๆ10เหรียญนี่เปิดกันเห็นๆนะ Ten of Pentacles นะครับ เปิดกันเห็นๆเลยนะ เนี่ย10เหรียญเป็นความร่ำรวยมั่งคั่งก็ได้ เป็นตัวแทนความโชคดีก็ได้เช่นกันนะ มาจริงๆแล้วล่ะ โอ้ The Fool ความสุขความสบายใจอิสระทางใจทางกายทุกประการ มาแน่ การมีความรักทำให้คุณยังคงมีความสุขมากขึ้น แล้วก็โชคดีที่เข้ามายังทำให้คุณรู้สึกอิสระในชีวิตมากขึ้น มีโอกาสที่ภาระจะลดน้อยลงนะครับ โอ้โห 9 เหรียญ Nine of Pentacles เมื่อกี้ 10 เหรียญนี่ได้มาอีก 9 เหรียญรวมกันเป็น 19 เหรียญแล้ว 2 ใบนะเหรียญเยอะวันนี้ มาดูกันนะครับ คุณกำลังจะเจอรักแท้และโชคดีเข้ามาพร้อมๆกันหน้าไพ่วันนี้สวยมากไม่มีไพ่เสียเลยดีทุกใบเลยนะครับเต็มที่ 5 ดาบนี่ก็ไม่ถึงกับเสีย 5 ดาบเขามาบอกว่าให้คุณปล่อยวางเรื่องที่ไม่จำเป็นอะไรที่เรียกว่าเกินความจำเป็นไม่จำเป็นต่อชีวิตปล่อยวางให้หมดประมาณนี้คนเราไม่สามารถแบกทุกอย่างได้และไม่สามารถทำให้ทุกคนพึงพอใจนะประมาณนี้ ตัวตนของคุณเป็นคนที่ดูน่ารักดูมีเสน่ห์ในสายตาคนคนอื่นนะครับในสายตาผู้อื่นคุณจะทำอะไรจะหยิบจับอะไรเป็นที่สนอกสนใจของผู้คนอาจจะถูกจับตามองบ้างอะไรบ้างก็ไม่ต้องกังวลนะครับคนส่วนใหญ่มองคุณในแง่ดีไอ้ส่วนน้อยที่จะมองคุณในแง่ไม่ดีช่างเขาไม่ต้องไปใส่ใจเราไม่สามารถทำให้ทุกคนชื่นชอบเราได้แต่คนส่วนใหญ่ชื่นชอบคุณคุณมีเสน่ห์และคุณมีโอกาสได้เจอคู่แท้คู่บารมีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้ชัดๆใบนี้ พรหมลิขิตบุญลิขิตหรือว่าบุญสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ตามความเชื่อจะนำคนดีๆเข้ามาที่สามารถพัฒนาเป็นคู่แท้ให้คุณได้ถ้าคุณกำลังมีคนที่คบหาอยู่แล้วนะ The Hierophant นี่แปลว่าเป็นไพ่แต่งงานก็ได้นะครับแปลว่าคุณมาถูกทางเลือกถูกคนแล้วกรณีคนที่มีคู่มาดูนะแต่ถ้าคุณคนโสดนี่ได้เจอคู่แท้เจอคู่บารมีแน่นอน ใบนี้ทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีภาระหนักอยู่ก็ขอให้ดำเนินชีวิตทำไปตามปกติขอให้เชื่อมั่นว่าภาระหนักที่คุณกำลังมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือการดูแลครอบครัวหรือภาระส่วนตัวใดๆเป็นภาระที่ดีหนักแต่ดีผลอันตอบแทนในอนาคตคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอน10ไม้เท้าสื่อสารกันตรงๆตามภาพนะครับไม้เท้าขนาดใหญ่และน้ำหนักมากแต่คุณยังแบกไหวคุณยังเดินไหวอยู่ตามภาพแปลว่าไม่ได้หนักเกินกำลังไม่ได้หนักเกินความสามารถและมีโอกาสให้ผลตอบแทนที่ดีวันนี้เหรียญเยอะมาก10เหรียญ9เหรียญแถมยังมี6เหรียญแต่6เหรียญนี่ค่อนข้าง สื่อถึงการทำบุญกุศลอะไรแบบนี้นะครับ6เหรียญบอกว่ายิ่งคุณทำบุญกุศลตามกำลังนะไม่ว่าจะเป็นการบริจาคทานทำบุญตักบาตรทำสังฆทานบริจาคให้โรงพยาบาลช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากจะไม่ว่าจะคนหรือสัตว์จรจัดอะไรก็แล้วแต่หมาแมวอะไรดูแลไปเถอะช่วยไปเถอะนะตามกำลังนะโชคดียิ่งให้ยิ่งได้ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตีความอีกอย่างว่าคนที่เข้ามาคนนี้ที่จะมาเป็นรักแท้ของคุณเขาจะเป็นคู่รักสายบุญได้ด้วยนะครับเป็นคนที่มาหนุนดวงกัน ไม่ต้องสงสัยว่าความสัมพันธ์ใหม่กำลังจะเกิดขึ้นหนึ่งถ้วยมาขนาดนี้นะครับคุณคนโสดเตรียมเฮได้เลยมีคนใหม่ๆที่น่าสนใจเข้ามาและมีโอกาสพัฒนาเป็นรักแท้แน่นอนแต่หนึ่งถ้วยสำหรับคนที่มีคู่ถ้ามาดูคลิปนี้ก็ตีความได้2อย่างว่า1นะคุณจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆมีคนใหม่ๆที่น่าสนใจเข้ามาอีกอย่าหวั่นไหวอย่าวอกแวกนะครับคนเดิมของคุณดีอยู่แล้วหรือความหมายที่2แปลว่าคุณจะได้เพื่อนเพิ่มก็ได้เช่นกันไม่ต้องซีเรียสนะใช้ชีวิตสบายๆนะครับ คนที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ของคุณนี้ เขาจะยกย่องชื่นชมคุณมาก เขาจะเข้ามาด้วยแรงดึงดูดบางอย่าง บารมีบางอย่างศีลเสมอกัน ความจริตตรงกัน หรือแม้แต่บุญสัมพันธ์ดังที่กล่าวไปแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้ตามความเหมาะสม เป็นคนที่คู่ควรกับคุณอย่างแท้จริง คนคนนี้เข้ามาจะไม่สร้างปัญหาใด ๆ เลย เรียกว่าถ้ามีปัญหาใด ๆ บ้างก็เป็นแค่เรื่องจุกจิกเล็กน้อยที่ใคร ๆ ก็มีนะครับ แต่ปัญหาใหญ่ ๆ จะไม่เกิดขึ้น เขาจะไม่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ เขาจะยกย่องเทิดทูนคุณมากระดับนี้เลยประมาณนี้ทายให้ตรงๆตามหน้าไพ่ แล้ว10เหรียญกับ9เหรียญออกมาคู่กันขนาดนี้ บ่งบอกถึงความหมายที่1นะเอาตรงๆตามความเหรียญคือการเงิน คุณมีโอกาสเจริญเติบโตโชคดีก้าวหน้ามั่งคั่งร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐีนะครับ10เหรียญ9เหรียญออกมาด้วยกันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะตามหัวข้อเลยคุณจะเจอรักแท้และความโชคดีที่เข้ามาพร้อมๆกัน การเข้ามาของคนคนนี้จะนำโชคดีมาให้คุณด้วย ไพ่เหรียญนี้ถ้าตีความด้านการเงินตรงๆ9เหรียญ10เหรียญออกมาคู่กันคือดวงเศรษฐีมหาเศรษฐีเลย แต่ถ้าไม่ได้ตีความเป็นการเงินก็สามารถตีความเป็นความสำเร็จได้เช่นกัน ไม่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใดอยู่ความ9เหรียญบวก10เหรียญนี้ตีความได้ว่าจะประสบความสำเร็จอย่างดีงามดีเยี่ยมเลยนะครับ ประมาณนี้และความสุขจะไปไหนเสียความสุขจะอยู่กับคุณคุณจะลันลาได้อย่างเต็มที่ลันลาเต็มที่ไม่ใช่หมายความถึงเรื่องการกินดื่มการปาร์ตี้นะครับการลันลาเต็มที่หมายถึงความสุขทางใจร่างกายดีไม่เจ็บไม่ป่วย กินอิ่มนอนหลับพักผ่อนเพียงพอจิตใจเบิกบาน ยิ่งบางท่านที่ชื่นชอบการสวดมนต์ภาวนา หรือชื่นชอบทางสายธรรมอยู่แล้วนะครับ สามารถฝึกปฏิบัติจิตปฏิบัติใจได้จิตใจคุณจะมีการยกระดับมากขึ้นไปอีก มีความสุขทางกายทางใจมากขึ้นไปพร้อม ๆ กัน คนที่คู่ควรจะนำความโชคดีเข้ามาให้นะครับ เรียกว่าได้ทั้งคนรักได้ทั้งโชคดีเข้ามาพร้อม ๆ กัน happy แน่นอน มีความสุขแน่นอน เบิกบานแน่นอน จิตใจผ่องใสแน่นอน ถือว่าคุณมาถูกทางนะครับ วันนี้นะครับนะหน้าตามหน้าไพ่ดีมาก ตามหัวข้อเลย คุณกำลังจะเจอรักใหม่รักแท้และมีความโชคดีเข้ามาพร้อม ๆ กัน หน้าไพ่ออกมาดีเราก็ต้องทำนายดีนะครับ เปิดกันเห็นเห็นโอเค เดี๋ยวมาดูใบสุดท้ายส่งท้ายท้ายสุดสำหรับวันนี้กันนะครับ ว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่ มีคำแนะนำใด ๆ หรือแม้แต่มีคำเตือนใด ๆ หรือไม่ขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับ โอ้โห ราชาถ้วย King of Cups เปิดกันเห็นเห็นผมไม่ได้อวยคุณผมไม่ได้เอาใจคุณนะครับ นี่เราเปิดกันเห็นเห็นนะไพ่ออกมาเป็นราชาถ้วย ตัวตนของเขาเลยแหละ ตัวตนของคนที่จะเข้ามารักแท้ของคุณเป็นคนใจดีใจดีนะรวยมั่งคั่ง เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนอบอุ่น เป็นคนที่ประสบความสำเร็จความราชาถ้วยคือดีเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งแล้วก็จะนำโชคดีมาให้คุณ รักแท้กำลังมาความโชคดีกำลังมานะครับ จะมาเร็วมาช้าหรือมามากมาน้อยแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านที่ทำไว้แต่มาแน่ๆตามดวงตามหน้าไพ่ไพ่ออกมายังไงทำนายไปอย่างนั้นโชคดีมาแล้วรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ